สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีหัวแร้งมาแนะนำอีกรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น อัปเกรดนะครับจากคลิปที่แล้วนะรุ่นนี้ก็จะมี2ระบบนะครับเป็น ระบบ C245 กับ C470 นะครับโดยมีสวิตช์ปรับนะครับ C245 กับ C470 คืออะไรนะครับคือมันน่าจะเป็นขนาดของหัวแร้งนะผมก็ไม่รู้ ความลึกภายในเท่าไหร่นะแต่ที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นหัว ของ C245 นะครับมันจะมี C410 ไอ210 ก็มีหัวเล็กๆที่ใช้กับพวก ช่างมือถือที่เขาใช้กันนะครับก็จะเป็น หัว C245 นะครับกรณีใช้บัดกรีงานเล็กๆจิ๋วๆนะครับพวกมือถือพวกบอร์ด IC เล็กๆนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเทียบขนาดจะต่างกันนะตัวนี้ก็จะเป็น C24 ไอ C470 นะครับ ก็จะมีนี่อันนี้เบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับจะบัดกรีพวกอลูมิเนียมได้นะครับขั้วอลูมิเนียมบัดกรีลวดอลูมิเนียมได้นะครับก็จะใช้หัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ไม่งั้นมันจะละลายลวดไม่ได้นะครับก็จะเชื่อมขั้ว แบตที่เป็นอลูมิเนียมได้นะครับแบตซองอะไรพวกนี้หรือว่าใช้ไฟชื่อจุดใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตะกั่วแท่งพวกเชื่อมรางน้ำก็ พอได้อยู่นะครับตัวนี้นะ ตัวใหญ่ จะเป็น2รุ่นนะครับก็จะเป็นปรับเป็น245ได้นะครับก็จะใช้เป็นหัวเล็กแบบนี้นะครับก็ปรับเป็น470ได้ก็จะเป็นหัวนี้แต่ในชุดที่มันมีมาจะเป็น2หัวนี้นะครับ หัวปลายเล็กนะครับก็จะบัดกรีพวกธรรมดาได้ เกือบทั้งหมดนะครับพวก BMS ธรรมดา ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นหัวใหญ่สำหรับเชื่อมสายไฟเส้นใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับทองแดงใหญ่ๆหนาๆนะครับปัดบาร์อย่างนี้ก็ได้บางคนไม่อยากย่ำหางปลานะครับ ทำแบบลูกใหญ่เนาะไม่อยากย่ำหางปลาก็ ลงตะกั่วบัดกรีได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนิกเกิลชุบนะครับบัดกรีได้ ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ240ไอ้245กับ470นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่245ก่อน มันเปลี่ยนเร็วนะครับสมมติว่าเราบัดกรีไม่ได้ปุ๊บ เราจะเปลี่ยนเป็นงาน เป็นหัวใหญ่นะครับแล้วก็ปิดเครื่อง เอาคีมมาดึงออกนะครับเปลี่ยนนะครับ ก็เปิดเครื่องก็ใช้ต่อได้เลยนะครับร้อนเร็วนะครับแป๊บเดียวก็ร้อนนะครับ อันนี้เปิดเครื่องก่อนนะ ก็ปรับเป็นไว้ตรงกลางก่อนก็ได้นะครับก็เปิดเครื่องมา เดี๋ยวนะ โอเคมายัง สายไฟไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้มาแล้วนะครับอยู่ตรงกลางนะเราก็สวิตช์ไปที่245ครับ ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมเทียบกับหัวแร้งธรรมดาให้ดูแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะ ว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวเล็กนะครับเล็กๆแบบนี้ มันโฟกัสไหมไม่แน่ใจ กล้องไม่โฟกัสประมาณนี้นะครับหัวเล็กๆแบบนี้ แป๊บเดียวก็ร้อนนะครับเชื่อมได้เลยนะ นี่ครับ มันจะบัดกรีพวกนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นหัวเล็กๆนะครับแบบนี้บัดกรี พวกบอร์ดที่มันเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ มันจะความร้อนมันไม่ถึงเนาะนี่เราต้องแช่ไว้ แล้วก็มันจะแข็งๆหน่อยไม่ติดนะครับ มันจะเอาไว้บัดกรีพวก บอร์ดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวนะ พวกบอร์ดที่มันเป็นบอร์ด PCB ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็บัดกรีได้แต่มันก็ไม่เหมาะนะครับตัวนี้จะเป็น บอร์ดที่มันเขาเอาไว้ซ่อมพวกนี้นะครับ เอาไว้บัดกรีพวกนี้ มันจะเหมาะครับกับหัวเล็กๆนะ ก็ บัดกรีแบบนี้ได้ไหมนะครับมันก็ได้อยู่นะ ความร้อนก็ปรับไปที่340 350นะครับก็บัดกรีได้อยู่นะครับ แล้วพอเราจะเปลี่ยนนะครับเป็นหัวใหญ่ไอหัวเนี่ย245เนี่ยมีหัวเล็กๆหลายแบบมากเลยนะครับในบ้านเรามีขายนะครับ ผมเลยไม่ได้เอาหัวตัวนี้เข้ามาสเปรย์ให้นะครับในบ้านเรามันมีขาย พวก210 245แต่เครื่องนี้ต้องใช้245เท่านั้นนะครับอย่าไปใช้210นะ กรณีเราเสียบหัวคาไว้นะครับเป็น245แต่เราไปเปิดสวิตช์เป็น470นะครับหรือ ใส่หัว470ไว้ไปเปิดสวิตช์เป็น245นะครับเครื่องมัน จะฟ้องนะครับมันจะไม่ทำงานนี่นะ มันจะขึ้น error แบบนี้นะครับ เราต้องใส่หัวให้มันถูกกับ type นะครับที่เราเลือกนะ วิธีเปลี่ยนหัวก็ไม่ยากนะครับก็เอาคีมดึงตรงก้านมันนะครับจับตรงก้านมันแล้วก็ดึง เปลี่ยน ออกแล้วนะครับ ผมจะใส่หัวตัวปลายแหลมนี่ให้ดูก่อนนะ มันจะคล้ายๆหัวแรงธรรมดานะครับที่เราใช้กันอยู่นะ พวกกู๊ดแฮกโคพวกนี้ใช้มาหมดแล้วนะครับพวก200วัตต์ตัว200วัตต์อะ ที่ว่าดีๆก็ลองใช้มาแล้วแต่มันไม่เหมาะกับงานแบบนี้นะครับงานแบตเตอรี่ใหญ่ๆที่เป็น BMS ใหญ่ๆแบบนี้ สายไฟเส้นใหญ่ๆนะครับเชื่อมหางปลาเชื่อมตะกั่ว แบตนะครับมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ มันละลายตะกั่วไม่ได้นะครับ ก็เปิดมานะครับ เป็น 470 นะครับ ร้อนเร็วนะครับก็ประมาณ 10-20 วิก็ร้อนนะครับตัวนี้ผมตั้ง max temp ไว้ที่500นะครับผมปรับลงมาก่อนนะ ที่400องศาก็พอนะครับ ถ้าเปิดเป็น max เลยนะครับหัวมันจะสึกไวนะครับหัวนี้ก็มีขายนะ เริ่มต้น400กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับตัวนี้เป็น400องศานะ ก็ดูว่ามันจะบัดกรีติดไหม สำหรับบอร์ดแบบนี้นะบอร์ดแบบนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับกับหัวปลายแบบนี้นะ แต่ถามว่าละลายได้ไหมก็ละลายได้นะครับ นี่นะครับ ตะกั่วก็ไหลเป็นน้ำนะครับบัดกรีได้นะครับแต่คนที่เคยใช้หัวแรงธรรมดาจะรู้ว่าไอ้บอร์ดตัวเนี้ยมัน บัดกรียากมากนะครับมันละลายตะกั่วไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวบอร์ดมันเป็นอลูมิเนียมมันดูดความร้อนได้ไวนะครับ ผมจะลอง ลงตะกั่วที่ สายไฟทองแดงแบบนี้ นะครับก็ได้อยู่นะ ตัวนี้มันต้อง เอาเป็นสายพวกสาย ซิลิโคนมันจะบัดกรีง่ายนะครับพวกนั้น เดี๋ยวผมจะลองสายเส้นใหญ่หนาๆแบบนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ยังใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นปลายเล็กนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นปลายใหญ่เมื่อไหร่มันจะเร็วนะครับ แต่ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับงานนะครับ อย่างตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะ เส้นใหญ่นะครับลวดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่นะครับ มันจะติดง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองหัวเล็กให้ดูก่อนนะ ว่ามันจะบัดกรีไอ้พวกทองแดงแผ่นแบบนี้ได้ไหมนะครับเป็นขั้วแบตลิเธียมเรานะ ผมขอปรับขึ้นไปสุดแล้วกันนะครับ มันจะมี Quick Temp มีอะไรนะครับอยู่ในเครื่องนี่แหละ มันจะมีปรับอะไรในคลิปที่แล้วผมสาธิตให้ดูไปแล้วนะครับว่ามันปรับอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆผมเซตไปให้แล้วทั้ง240และ245และ470นะครับผมเซต temp ไปให้แล้วไม่มีอะไรมากนะ นี่ครับเห็นไหมมันจะ ติดยากนะ เนี่ยมันจะละลายตะกั่วช้าเพราะว่าไอ้ทองแดงมันดูดความร้อนเราไปนะครับ แบบนี้นะ นี่ถามว่าติดไหมก็ติดนะครับแต่ต้องแช่พักนึงแบบนี้ ตะกั่วละลายเป็นน้ำเหมือนกันนะครับนี่นะ เมื่อกี้ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นแผ่น คอมโพสิตนะครับเป็นแผ่นคอมโพสิต หนา ด้านหนึ่งเป็นทองแดงด้านหนึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นใหญ่มันก็จะดูดความร้อนไปได้เยอะนะครับ มันก็จะ ตะกั่วเราก็จะติดยากนะ ดูที่ความเร็วและการละลายตะกั่วนะครับนี่ก็ติดนะไม่ใช่ไม่ติดติดแต่ใช้เวลานะครับแต่ถามว่ามันติดไหม มันจะติดมันจะไม่เหมือนพวกหัวแรงแช่หัวแรง AC นะครับ ไอ้พวกนั้นคือจิ้มลงไปปุ๊บมันติดตะกั่วแล้วตะกั่วเราไม่ร้อนเลยนะครับต้องแช่ไว้นานมากนะครับเพราะว่า ตัวหัวแรงเนี้ยที่มันดียังไงคือมันบูตความร้อนได้เร็วนะครับนี่ดูที่จอนะครับเวลาเราจิ้มไปจุดที่มันเย็นๆความร้อนจะถูกดิ่งลงแล้วมันจะดีดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือมันบูตออกมา ให้มันทำความร้อนได้เร็วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีกบอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ดตัวนี้มันจะมีทองแดงแผ่นติดมาแบบนี้นะครับกรณีเรา อยากจะบัดกรีมันเราจะใช้หัวแรงธรรมดา ยากมากนะครับแทบจะไม่ติดเลยนะครับสายไฟพวกเบอร์10เบอร์8เบอร์6 AWG พวกนี้นะครับ จะกินมันไม่ได้เลยนะครับหัวแรงพวกนี้นะ นี่ครับก็ติดนะ แต่มันจะไอตัวทองแดงมันจะติดยาก โอเคหัวเล็ก ได้สำหรับงานไม่ใหญ่มากนะครับหัวเล็กแบบนี้นะ เราจะเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่นะครับขอปิดเครื่องก่อนแบบนี้นะครับ ปิดสวิตช์มาตรงกลางนะครับหรือจะปิดด้านหลังก็ได้ถอดปลั๊กก็ได้นะครับปิดแต่ขอให้ปิดมันก่อนนะ แล้วก็ถอดนะครับ ปึ๊บออกแล้ว ตอนถอดหาเหล็กวางนะครับ หาชั้นวางดีๆนะ นี่ครับของผมมันจะเป็นตัวเปลี่ยนตัวที่วางหัวแรงนะครับ ที่วางปลายหัวแรงแบบนี้ เราต้องวางที่เหล็กนะ อย่าไปวางที่อื่นนะมันร้อนนะครับ ร้อนโคตรๆเลยนะ ใส่หัวเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่อง ดูที่ความร้อนนะครับ มันจะบูตขึ้นนะครับ ถ้าหัวใหญ่มันก็จะบูตช้า หัวเล็กก็จะบูตเร็วนะครับ ถ้าเป็นหัวเบิ่มๆเบิ่มๆแบบนี้นะครับ ก็จะนานนะครับ ก็ถามว่านานไหมก็ไม่นานมากก็10กว่าวินะครับ20วิ ใช้งานได้เลยนะครับ ตั้งแม็กไว้เลยนะครับ500แต่ใช้งานจริงอย่าพยายามอย่าตั้งแม็กนะครับ ดูที่ความเหมาะสมของหน้างานเรานะ เพราะว่าหัวมันสึกไวนะครับ นี่ตัวนี้จิ้มปุ๊บติดเลยนะครับ ละลายได้เลย โคตรร้อนนะครับ ขอปรับลงมาก่อน เดี๋ยวหัวพังนะครับ ถามว่าพังไหมก็คือไอหัวพังสึกยังไงครับ ไอหัวเนี่ยมันจะแตกค่อยๆแตกออกนะครับ จะแตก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 ออกถามว่าบัดกรีได้ไหมก็ได้ แต่มันก็ ไม่สะดวกในการใช้งานเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับหัวนี้มีเปลี่ยนครับเปลี่ยนง่าย แล้วก็จะบัดกรี ตัว นี้ออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะละลายตะกั่วตัวนี้ผสมเข้าไปใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้มันติดไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่มาแล้วนะครับ มันแทบจะเป็นน้ำเลยนะ ตัวเครื่องก็จะมี ที่วางหัวแรงนะครับ พอวางปุ๊บมันก็จะขึ้นโหมด standby นะครับ เราตั้งได้ให้มัน standby ที่100องศาหรือ200องศา หรือองศาอื่นๆตั้งได้นะครับ อยากให้มันเย็นเท่าไหร่นะครับ กรณีเราไม่ใช้งานเนี่ย ตัวนี้ก็ละลายแบบเป็นน้ำเลยนะครับ สบายนะครับ สำหรับงานที่มันเป็นทองแดงนะ เราเชื่อมทองแดง ตัวนี้เป็น เหล็ก เป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวแผ่นนี้นะเมื่อกี้เราจิ้มไอ้จิ้มหัวเล็กๆมันนานนะ ก็จะนาน ตัวนี้ก็จิ้มปุ๊บติดเลยนะครับ ละลายได้เลย สะดวกดีนะครับสำหรับ ช่างที่ใช้งานจุดใหญ่ๆเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตะกั่วตัวนี้นะครับ เป็นตะกั่วอลูมิเนียม นะครับตะกั่วอลูมิเนียมเอาไปใช้กับงานไหนก็คือพวกขั้วแบตที่มันเป็นอลูมิเนียมเช่นแบตซอง แบตก้อนอันนี้ไม่นับนะครับแบตก้อนมันบัดกรียากนะเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับจะเป็นเลเซอร์ซะมากกว่านะแต่แบตซองเราสามารถบัดกรีได้ตัวนี้เป็นขั้วแบตซองนะครับผมตัดมานะ ลองหัวเล็กดูนะครับว่ามันจะละลายให้ไหมนะผมก็ไม่เคยลองหัวเล็กนะผมปกติจับหัวใหญ่ใส่เลยนะ ก็ตั้งไปแม็กเลยนะครับ500นะเพราะว่าตัวนี้จุดหลอมเหลวมันสูงนะครับจุดหลอมเหลวมันน่าจะ เกือบ600องศาสำหรับเป็นอลูมิเนียมนะที่เป็นอลูมิเนียมแบบแท่งอะไรมันนะ อยู่ใน Data Sheet มันจะละลายตะกั่วไอ้ละลายจุดหลอมเหลวมันที่600องศา หัวแรงเรามันทำได้ที่500นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าตัวนี้มันละลายได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่ให้ดูนะครับ ดูที่ความเร็วมันแล้วกัน นี่นะครับ ก็ละลายติดนะ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับเป็นตัวนี้จะเป็นคอมโพสิตนะหนาประมาณ 1.5 มิลนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นทองแดงนะครับผมจะพลิก เป็นด้านอลูมิเนียมมาแล้วลงตะกั่วให้ดูนะครับสำหรับหัวเล็กนะ ว่ามันจะละลายได้ไหม ตัวนี้เป็น ตะกั่วนะครับนี่นะ ตะกั่วตะคอ ตะกั่วมันจะไม่ติดกับอลูมิเนียมนะ เดี๋ยวจะว่าผมเอาใช้ตะกั่ว กับแผ่น เงินมาให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นตะกั่วอลูมิเนียมแล้วทีนี้ ดูว่ามันจะละลายได้ไหม ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ถ้าแบบนี้ไปบัดกรีขั้ว แบตซองไม่ดีนะครับถ้าแช่นานๆแบบนี้นะ มีโอกาสแบตเสียนะครับแบตระเบิดนะ เอาเป็นว่าหัวเล็กกินไม่ได้นะครับสำหรับลวดอลูนะครับแผ่นอลูนะครับเราต้องเปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวใหญ่ ปึ๊บเราปิดเครื่องแล้วเราเปลี่ยนนะครับ ผมจะใช้หัวนี้นะครับเป็นปลายตัด แบบนี้ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราเปิดเครื่องนะครับ มันสะดวกดีคือเราเปลี่ยนแล้วมันร้อนเร็วนะครับแล้วเรามันเปลี่ยนง่าย หน้างานเรามีหลายลักษณะเราก็ใช้ตัวนี้จบนะครับ เนี่ยเห็นไหมหัวใหญ่นะครับมันจะบูตความร้อนได้ช้า แต่พอมันถึงความร้อนที่แม็กไว้แล้วมันก็จะขึ้นเร็วหน่อยมันก็จะ บูตขึ้นมาได้เร็วนะครับ ถ้าหัวนี้นะเทียบใช้กับงานพวกนี้ครับสบายบือนะครับแต่มันไม่เหมาะเพราะมันใหญ่นะครับอย่างนี้เราจะไปจิ้มอย่างเงี้ย มันใหญ่นะครับ เราไปใช้กับงานที่มันเหมาะสมกับมันนะครับอย่างตัวเนี้ย เห็นในคลิปจีนหลายคนน่าจะเคยเห็นเนาะคลิปจีนมันใช้ไอ้หัวพวกเนี้ย เชื่อมขั้วตะกั่วแบตซองนะครับเวลาแพ็คแบตซองนะแต่ทุกวันนี้มันก็มีเลเซอร์แล้วนะครับ มันก็จะ ยกระดับขึ้นมาอีกแต่เครื่องเลเซอร์แพงหลายแสนนะครับ ตัวนี้ 3-4 พันนะครับใช้ได้ ก็ลงตะกั่วนะครับให้ดูนะดูที่ความเร็วนะครับมันจะ ละลายตะลวดตัวนี้ได้เร็วไหม ควันค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องดูดต้องมีนะ นี่นะครับ ละลายสบายนะครับติดนะครับ ก็ หัวใหญ่ๆแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะงานนะครับ ก็ตามนั้นนะครับก็ เครื่องนะครับตอนนี้มีอยู่2แล้วกันมันไปแล้ว1นะครับมันมีจองไว้แล้ว1ก็จะเหลืออยู่2เครื่อง ก็ยังไงก็สอบถามส่วนตัวเข้ามาได้ครับราคาก็ 4,000 4,200 นะครับตัวที่มันเป็น2ระบบนะครับตัวระบบเดียว คลิปก่อนนะครับตัวนั้น 3,800 ไม่มีของเข้ามาจะเป็นรุ่นนี้เข้ามายังไงก็ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ